โอเค เดี๋ยวนี้ step แรกเราก็จะไล่เคลียร์ ตรงพวก แผง แผงตีนเป็ดนี่ก่อนเพื่อจะติดตั้ง pegboard นะครับ นี่ก็ใช้กอแก่คลายก่อน ก็อันนี้เข้ามุมเข้าองศาได้ที่แคบได้ เดี๋ยวเราไล่เคลียร์ พวกปลั๊กพวก จุดยึดพวกนี้ให้หมดก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ตัว pegboard ยึดเข้ากับแผงตีนเป็ดอลูมิเนียม นี่เป็น ชุดปากตาย สามารถ งอเก้าสิบได้ครับที่แคบได้ นี่เราติดตั้งในห้องนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ให้เคลียร์พวก มือจับน็อตต่างๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องติดตั้งแผงก่อน ทั้งสองฝั่ง
ฝั่งนี้มันนี่ไง
ไม่ได้ เอาไปช่องเก็บของหมดเหรอ
ก็ได้
โอเค
โอเคสวย เดี๋ยวแก้ก่อน
อ่าก็ตอนนี้เรายึดแผง บอร์ด เสร็จหมดแล้วนะ ตอนนี้เรา ยึดแผงบอร์ดเสร็จหมดทั้งสองข้างแล้ว อันนี้เรา ตัดมาตามแบบนะ อันนี้มันจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เหลือนะ ต้องการเว้นให้มันแบบ สามารถติดตั้งพวก วิทยุหรืออะไรได้ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นดีกว่า อ่า นี้ก็เดี๋ยวกำลังจะยึดตัว จับยึดเครื่องมือนะครับ ส่วน พวกวิทยุเดิมอะไรพวกนี้ก็ เราย้ายจากตอนแรกที่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เจาะรูให้นะครับ แล้วก็ ย้ายมาอยู่ด้านข้างแทน ตัวนี้คืออะไร อ๋อ ไฟ ไฟสปอตไลท์ สวิตช์ไฟสปอตไลท์ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ install ตัว เครื่องมือช่วงบ่ายนะครับ นี้ครึ่งวันเช้าก็เสร็จหมดแล้ว เร็วมาก จริงๆมันเสร็จ เร็วกว่านี้แหละ แต่แบบ <laughs> มีกิจกรรมเยอะเหลือเกินวันนี้ โอเค
อ่านยากอะไรเหี้ยแล้วเนี่ย
อ่า นี่คือของทั้งหมดที่ เราจะติดตั้งเข้าไปในรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไง งานนี้เลย อ่าตอนนี้ก็กำลังติดตั้งกันอยู่ กันอยู่นะครับ คร่าวๆมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวเลื่อยชักนะครับ เอฟ เอส เอ็กซ์ ก็ตัวนี้จะเป็น เลื่อยชักที่เอาไว้แบบ ตัดเหล็กตัดต้นไม้แล้วแต่ใบเลยอันนี้ตัดเหล็กพงเหล็กเพลาได้หมดเลย ก็เป็นลักษณะแบบ เลื่อยเลื่อยชัก ก็เหมือนแบบชักเข้าชักออก ส่วนตัวนี้ก็ตัดเหล็กเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะแบบ ตัดเหล็กแบบวงเดือนนะครับ ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนตัดเหล็ก ตัวนี้ก็ถ้าใครเคยดูคลิปก็เคยตัดเหล็กหนาหนึ่งนิ้วมาแล้ว แต่ไม่แนะนำ เป็นพวกเหล็กกล้าคาร์บอนนะ เพราะว่าใบมันสู้ไม่ไหว แต่ถ้ามีใบสำหรับ ตัดเหล็กกล้าคาร์บอนก็กำลังเครื่องได้อยู่ อ่า เอฟ เอส เอ็กซ์ อีกตัว เอฟ เอส เอ็กซ์ นี่เยอะมาก เพราะใช้หลายตัวมาก อ่า อันนี้ multi-tool ก็คือเป็นลักษณะตัดสั่นในที่แคบอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เป็นโรตารี่กับหินเจีย นี่เป็นชุด combo ไปเลย ก็จะมีชุดบล็อกกระแทก แปดร้อย นิวตัน มิดทอร์ก แล้วก็ปั๊มลมนะครับ อันนี้เวลาฉุกเฉิน แบตเตอรี่ แปด แอมป์ สิบสอง แอมป์ แล้วก็ไฟ tower light หกพัน ลูเมน ไขควง แล้วก็พวก อ่า สวง เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้ ตัว เฮก เฮกคี <laughs> เฮกคี แล้วก็เป็นแบบตัว แบบเป็นดาวด้วย เป็น เป็นหัว torque หัวเฮก นี่ก็เป็นพวกปากทราย แหวนข้างปากทราย อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็กำลังติดตั้งกันอยู่ นี่ก็เป็นบล็อกกระแทก สามทับสี่ นิ้ว อ่า สองพัน นิวตัน นี่เลื่อยกำลังติดตั้งกันอยู่ อันนี้หลายคนอาจสงสัยว่าแบบว่าเวลารถวิ่ง มันจะหลุดไหม ไม่หลุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นห่วงแบบเกี่ยวเข้าไปที่ตัวนี้เลย แล้วก็เวลามีเหตุฉุกเฉินก็ปลดได้เร็วครับ เพราะปลดตัวนี้ตัวเดียวก็หลุดเลย
ไปย้ายกันมาแล้ว
ไม่ ไม่หลุดง่ายแน่นอน กำลังเรียงอยู่ นี่ฝั่งนี้ก็จะมี multi-tool หินเจีย
ไอ้โฟงไปไหนแล้ววะ
อ่ะเลื่อยชักอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้ อันนี้ใส่ใบโชว์เฉยๆนะ แต่ถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวเราเอาออก เพราะว่ามันมีโอกาสบาดมือได้เวลาเราเร่งด่วน แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเครื่องตัดปูน เก้า นิ้ว อ่า ก็ไว้ตัดเหล็กตัดปูนครับ ใช้เป็นแล้วแต่ใบ อันนี้แล้วแต่ใบ ก็เป็นไร้สายหมดเลย ใช้แบตเตอรี่ชนิดเดียวกันหมดเลย แล้วก็ อ่า เป็นระบบ quick lock ก็คือปลดได้เลย ปลด ปลดตัวนี้ก็ออกได้เลย เวลารถวิ่งไม่หลุดแน่นอน อ่ะ นี่คือบางทีแบบกลัวว่าฉุกเฉินแล้วจะปลดทันไหม อันนี้ทันนะครับ แค่นิ้วเดียวก็หลุดเลย แต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ย ถ้าไม่ตั้งใจปลดจะไม่หลุดง่าย อ่า โอเค ตอนนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาถ่ายตอนเสร็จอีกทีครับผม ตอนนี้ทีมงานกำลังติดตั้งอยู่
อะไรนะ เครื่องเข้าเด็ก อะไรนะ เครื่องเครื่องแจ๊ส เครื่องแยก เออ ที่มันเจาะกระแทก เครื่องแยกเครื่องแยก
อ่า อันนี้ก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะประมาณนี้ ก็อุปกรณ์หลักๆที่มีนะครับ ก็จะเป็นบล็อกกระแทก สามทับสี่ กับ หนึ่ง นิ้ว แล้วก็จะเป็น อ่ บล็อกกระแทก mid torque แปดร้อย นิวตัน ตัวนี้ก็เป็น อ่า ไขควง แล้วก็มีสว่านนะครับ มีอันนี้ก็จะเป็นชุด เลื่อยชัก อุปกรณ์งานตัด แล้วก็ อ่า cut off machine นะครับ เก้านิ้ว เลื่อยชัก อันนี้ก็เลื่อยวงเดือนไร้สาย สว่านโรตารี่ หินเจีย แล้วก็ multi-tool ที่เหลือก็จะเป็นพวก ระบบไฟต่างๆ ปั๊มลม อ่า ประมาณนี้ นี่ครับ <coughs> ถนนราคาก็ ประมาณสามแสนนะครับผม ประมาณสามแสน รวมติดตั้งรวมอะไรเรียบร้อยแล้ว
พอดีสองตัว
ประมาณสามแสนกว่าบาทเกือบสี่แสน ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวมีพวก hand tool อีกนะ อันนี้ อ่า เฉพาะพวก power tool เสร็จแล้ว มีพวกแบตเตอรี่ hand tool ต่างๆอีก
อัน
นี่ก็จะเป็นพวก hand tool กับ แพ็คเอาท์
ไม่พอ
ที่ยังไม่ติดตั้ง
นี่ดิ
พวกบล็อกต่างๆ
บล็อกกัน ต้องแขวน
hand tool อีก
แต่แขวนข้างนี้ได้เพราะว่าข้างนี้ต้นเดียว
แน่นๆ
เอาเอสมันติดติดมาอีกสักสิบอัน
ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราต้องเหลือที่ให้คนขึ้นไปยืนขึ้นไปหยิบอีกนะ ถ้าแบบว่าเต็มกว่านี้ก็ จะไม่มีทางเดินเลย นี่ก็จะเป็นงานดีไซน์สติกเกอร์ด้วยนะครับ ก็คือ เราไม่ได้แบบว่าแค่ติดตั้งนะ เราก็ออกแบบสติกเกอร์ให้ด้วย ว่าเราเป็นผู้ดีไซน์ ตู้นี้ เป็นสติกเกอร์ ซี ทู นะครับ อ่า รีวิว ปิดงาน จริงๆก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมี สติกเกอร์มาแปะให้อีกว่า design by Milwaukee เมืองทอง อ่า อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ กับอุปกรณ์ อันนี้คือ ไม่ต้องตกใจนะว่า ทำไมมันโล่งจัง จริงๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาเติมอีก แต่พอดีว่า อ่า ที่เขาสั่งยังไม่มาพวกสว่านตัวใหญ่ ก็ ถือว่าครบนะ คันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเก็บแบตเตอรี่จิปาถะ พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ อันนี้เว้นไว้สำหรับพี่เขาอยากจะเติมของอะไรเพิ่มเติมที่เป็นส่วนของเขา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไฟ tower light สามดวง ก็อันนี้ก็อุปกรณ์ทั้งหมดครบ ครบครันมีปั๊มลมด้วย นี่เลื่อยชงเลื่อยฉัก อันนี้ก็ยึด ติดด้วยอุปกรณ์เฉพาะเลย แต่ก็อุปกรณ์ไม่ใช่ของ Milwaukee นะ เราก็ สั่งทำมาเฉพาะ ส่วน pegboard เราก็ ตัดวัดระยะมาให้สำหรับ รถคันนี้เลย ก็เผื่อ พี่ๆท่านใดหน่วยงานใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กู้ภัยการไฟฟ้า รถพยาบาล ambulance ก็ หรือหน่วยงานอื่นๆที่ผม อ่าไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ เพราะว่าพวกเครื่องมือและสเปคการติดตั้งพวกนี้เรา ก็ มี ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปแนะนำให้คำปรึกษาว่า ต้องการนำไปตัดเหล็กประมาณนี้ หรือไขน็อตไขล้อหรือตัดปูน ประมาณนี้ ก็จะควรจะใช้เครื่องมือตัวไหนที่มันสามารถรับมือได้ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าครบครบทุกถ้าจะครบทุกงานเลย เหลือบางตัวที่ยังไม่มาก็เว้นว่างไว้ <laughs> เดี๋ยวรอของมาแล้วก็ส่งให้ทางพี่เขาไปติดตั้ง เพราะว่า พวกสายรัดหรือข้ออะไรพวกนี้ก็ เราสั่งมาเผื่อให้ทาง user สามารถเติมเองได้ทีหลัง นี่ด้านหลังเราก็ ทำแผงมาพอดีกับจุดพวกนี้เลย